สงสัยกันไหมเอ่ย เวลา Facebook ถูกแฮ็กไปทำไมรีเซ็ตรหัสผ่านกลับคืนมาไม่ได้ เนื่องจากว่าคนที่แฮ็ก Facebook เราไป เขาลบข้อมูลติดต่อเราออกทั้งหมด เราเลยไม่สามารถรีเซ็ตรหัสผ่าน ทั้งเมล ทั้งเบอร์โทร ทั้ง WhatsApp ข้อมูลติดต่อทุกอย่าง รีเซ็ตยังไง โอ ที พี ก็ไม่ส่งกลับมา เนื่องจากว่าโปรไฟล์ Facebook เราโดนเปลี่ยนไปแล้วนั่นเองค่ะ มาดูวิธีตรวจเช็ค ข้อมูลติดต่อในบัญชี Facebook กันค่ะ สาเหตุที่ Facebook เวลาที่ถูกแฮ็กแล้วนะคะ ที่เรากู้คืนไม่ได้ เนื่องจากว่าเขาเปลี่ยนข้อมูลติดต่อค่ะ เราเลยรีเซ็ตรหัสผ่านไม่ได้นะคะ วิธีตรวจเช็คข้อมูลติดต่อของโปรไฟล์ Facebook เข้าไปที่แอปของ Facebook ค่ะ ไปที่สามขีดมุมขวาด้านบน ไปที่ตั้งค่าฟันเฟือง ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชี รายละเอียดส่วนตัว ข้อมูลติดต่อค่ะ ตรงข้อมูลติดต่อนะคะ จะมีเมลนะคะ มีเมลเรา มีเบอร์โทรเรานะคะ เราใช้กี่เบอร์ เราใช้กี่เมล เราใส่ข้อมูลเราตามนี้ได้เลย เวลาที่เราโดนแฮ็กข้อมูลไปนะคะ โดนแฮ็กบัญชี Facebook นะคะ คนที่ได้เฟซเราไป เขาจะลบข้อมูลติดต่อเหล่านี้ออกทั้งหมดเลย เพื่อที่จะให้เรารีเซ็ตรหัสผ่าน Facebook ตัวเองไม่ได้นะคะ เวลาที่เรารีเซ็ตรหัสผ่านก็จะไม่ได้ โอ ที พี กลับคืนมา เนื่องจากว่าข้อมูลติดต่อเหล่านี้นะคะ ถ้าไม่ตรงกับของที่เราใช้งานอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมลนะคะ เป็นเบอร์โทร เขาเปลี่ยนแปลงไปใช้ข้อมูลเขาหมดเลย ทุกครั้งที่เราพยายามจะรีเซ็ตกู้คืนบัญชี Facebook ตัวเอง รหัสจะส่งไปยังเครื่องของคนที่เขาแฮ็กไป เพราะเขาจะใส่ข้อมูลติดต่อของเขา เป็นเมล เป็นเบอร์โทรทุกอย่าง เขาจะเปลี่ยนออกจากข้อมูลเดิม เราเลยไม่สามารถกู้ข้อมูลได้ค่ะ ข้อมูลติดต่อนะคะ อย่าลืมตรวจเช็คดูด้วยค่ะ ปัจจุบันใช้เบอร์ไหนใช้เมลอะไร อัปเดตใส่ให้ตรงด้วยนะคะ ถ้าใส่ไม่ตรงเวลา Facebook มีปัญหาจะกู้คืนไม่ได้ค่ะ เพื่อให้ Facebook ของเรามีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ อย่าลืมเข้าไปตรวจเช็คข้อมูลติดต่อด้วยนะคะ เบอร์โทรและก็เมลต้องเป็นข้อมูลปัจจุบันเท่านั้น อันไหนที่ไม่ได้ใช้งานแล้วให้ลบออกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ